หากผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประสงค์จะรับสิทธิโครงการคนละครึ่งระยะที่3หรือโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้จะต้องมีการสละสิทธิ์นะคะการเป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะก็จะขอให้นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาคืนที่บัญชีกลางหรือสำนักงานคลังจังหวัดแล้วแต่กรณีนะคะภายในวันที่7มิถุนายน 2564 มิฉะนั้นก็จะไม่สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่3หรือโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ได้แล้วท่านก็จะอยู่ในโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่3นี้ค่ะ ในโครงการที่2นะคะซึ่งยังเป็นโครงการที่ลดภาระค่าครองชีพให้แก่ประชาชนในที่จำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือทางการเงินจากภาครัฐนะคะก็จะเป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะ ในส่วนนี้นะคะก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเยียวยาแล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะเช่นผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะก็ทำให้ไม่สามารถใช้งานในแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงเช่นผู้พิการนะคะหรือผู้สูงอายุซึ่งจริงๆแล้วกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มของผู้ที่รับสิทธิชนะกลุ่ม4นั่นเองนะคะกลุ่มนี้เนี่ยจะประมาณ 2.5 ล้านคนนะคะโดยจะเป็นการช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้าแล้วก็ค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการจากร้านค้าหรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่3จำนวน100 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา6เดือนเช่น เดียวกับโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่3เป็นวงเงิน 3,000 ล้านบาทค่ะ ทั้งนี้หากผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะประสงค์รับสิทธิ์ตามโครงการคนละครึ่งระยะที่3หรือโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้แทนนะคะคือจะต้องจะเปลี่ยนเป็น จากการที่จะใช้มือไม่ใช้มือถือนะคะมาเป็นขอใช้มือถือเนี่ยก็เช่นกันนะคะจะต้องลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิตามโครงการดังกล่าวผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังภายในวันที่ 28 มิถุนายน 2564 นะคะแล้วก็ถือว่าสละสิทธิ์โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษแล้วก็กลับไป เรียกว่าเปลี่ยนไปโครงการคนละครึ่งเฟส 3 หรือโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้แทนค่ะ สำหรับมาตรการถัดมานะคะเป็นมาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังค
จากที่ฟังเสียง โฆษกกระทรวงการคลังแถลงเมื่อวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาก็ เสียงกุกกุกกักไม่ชัดเจนนะครับเนื่องจากเป็นการแถลงผ่านระบบ video conference หรือเปล่าแล้วก็เขาเอามาโพสต์ทาง เพจสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ เราให้ท่านฟังไปเมื่อกี้แล้วก็จะสรุปให้ฟังอีกครั้งนะครับ สำหรับโครงการเพิ่มกำลังซื้อ200 บาท 6 เดือน กลุ่มที่ จะต้องได้รับการช่วยเหลือเป็นพิเศษ กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่เขาได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะ นั่นแหละครับ คือกลุ่มนี้ไปลงทะเบียนโครงการเราชนะเอาไว้แบบไม่มีสมาร์ทโฟนและก็ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะไปแล้ว ซึ่งได้รับสิทธิ์เป็นเงินผ่านบัตรประชาชนนะครับเอาไปจับจ่ายใช้สอยทีนี้พอมีโครงการเพิ่มกำลังซื้อมากลุ่มนี้ก็จะได้รับเงินอีก200 บาท6เดือนโดยจะได้เดือนแรกกรกฎาคม 2564เหมือนกันกับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็สามารถนำบัตรประชาชนไปจับจ่ายใช้สอยได้นะครับ ส่วนกลุ่มนี้ถ้าหากอยากจะสละสิทธิ์ก็คือไม่เอา200 บาท6เดือนผ่านบัตรประชาชนแต่จะไปลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส3หรือไปลงทะเบียนคนละ โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้กลุ่มนี้ก็สามารถไปลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส3เลยก็ได้ หรือไปลงยิ่งใช้ยิ่งได้ก็ได้ ไปลงอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเขาไม่ให้ลงหลายอย่างพร้อมกัน เพราะว่าเขาให้1สิทธิ์นะครับสมมติว่าไปลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส3แล้วหรือไปลงยิ่งใช้ยิ่งได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นการสละสิทธิ์โครงการเพิ่มกำลังซื้อบัตรประชาชนไปในตัว นะครับ ก็อันนี้แจ้งให้ทราบนะครับก็ จริงๆแล้วก็ไม่แนะนำให้ไป ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส3หรือยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับเพราะว่า คนละครึ่งเฟส3กับยิ่งใช้ยิ่งได้นั้นเราจะต้องร่วมจ่าย คนละครึ่งก็ต้องออกคนละครึ่งกับรัฐบาล วันละ150นะครับ ก็ ส่วนยิ่งใช้ยิ่งได้เราต้องใช้เงินถึง 60,000 ใช้เงินตัวเอง 60,000 จึงจะได้คืน 7,000 เพราะฉะนั้นก็ไม่แนะนำให้ไปทำแต่ว่าคลิปนี้นำมาให้ทราบ ว่า รายละเอียดที่มีการแถลงข่าวโดยกระทรวงการคลังนั้นเขาแถลงอะไรบ้างนะครับเพื่อจะได้รับทราบ ข้อมูลข่าวสารเพื่อเป็นความรู้ไปด้วยกันจะได้รู้ว่ารัฐทำอะไรนะครับ สวัสดีครับ